อัปเดตรถ SUV 5 ที่นั่งกันเลยนะคะ มีทั้ง Toyota Corolla Cross นะคะ ได้เป็น 1.8 Hybrid Smart ภายในสีดำ option จัดให้เต็มๆ ได้ตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ option จัดให้เต็มๆ แบบนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นนะคะ Toyota C-HR 1.8 ตัวมิดหรือ 1.8 NT มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์อยู่แสนต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 8,000 เช่นเดียวกันสนใจคันไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ PFC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเราศูนย์รวมรถมือ2ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่เป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ มีทั้ง Toyota Corolla Cross นะคะ มีเข้ามาทั้งหมด 4 คัน ราคาถือว่าดีมากๆ แล้วก็ Toyota C-HR นะคะ มีเข้ามาทั้งหมด 4 คันเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ Toyota Corolla Cross ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ในส่วนของ Toyota C-HR ราคาเริ่มต้นที่ 459,000 บาทนะคะ ใครที่อยากได้รถ SUV ไว้ใช้งานนะคะ สนใจคลิปนี้เลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 082 704 3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับทะเบียน 7642 คันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart นะคะ ปี 2020 นะคะ ถึงปี 2021 นะคะ 499,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าราคารถถือว่าถูกมากๆนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆแน่นอนนะคะ รถเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ในส่วนของ ห้อง ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสินค้าด้านข้างให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า มาพร้อมกับกล้องถอยหลังชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย มือจับตัวนี้นะคะเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ระบบ central lock นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ มาพร้อมกับตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอก นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ หน้าจอสวยๆขึ้นแบบ Unlimited มาให้เลย เวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถคันนี้นะคะเขาจะสตาร์ทรถในส่วนของระบบไฟฟ้ามาให้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่
ได้เลยครับจากคุณ Platy
205,000 กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย
PLATWO นะฮะเจอกันปีนี้แค่ 2วันนะครับหลังจากนั้นเราจะไม่เจอกันอีกแล้ว
นะคะสำหรับคันนี้นะ หน้าจอทัชสกรีนเป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงาน Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ระบบความปลอดภัยของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอน มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ 499,000 บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ราคา 400,000 กว่าบาท แต่ลูกค้าได้ในส่วนของตัวไฮบริดไปใช้งาน นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กันบ้าง เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium 1.8 Hybrid Smart ปี 2021 นะคะ 499,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ Cross อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid นะคะ ตัว Smart มาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้นะ 499,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไฟหน้า Full LED โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆ มาให้แบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าสีเทารุ่นนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมด 4 คัน ถือว่าการใช้งานถือว่าแบบ การดูแลก็ถือว่าดีนะคะ ลูกค้าล้อแม็กนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้ยางปี 2024 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ 17 มาให้นะคะ ตัวไฮบริดติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มือจับตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 201,000นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ มือจับด้านหลังสีเดียวกับตัวรถมาให้ ในส่วนของคอสของเขาจะสามารถพับเบาะได้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ลูกค้า option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2024 ไปทั้ง 4 ล้อเลย กระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลย นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 Smart นะคะ ปี 2021 499,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับตัวนี้นะ มาดูอีกหนึ่งตัว สำหรับคันนี้ Toyota C-HR 1.8 ตัวมิด1.8 นะคะ ตัว Entry เลขทะเบียน 3 ตัวนี้เลย เป็นตัว Entry มาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะ 459,000 บาท รถปี 2018 นะคะ เป็นรถ SUV ผ่อน 8,000 เช่นเดียวกัน ลูกค้าจะดูในส่วนของชอบรูปทรงแบบไหน ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างโครงสารตัวรถของเขาเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยนะ ภายในระบบ central lock auto รอบคันพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสวยๆมาให้แบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะ ฟังก์ชันจัดให้กับคุณลูกค้าเต็มๆแน่นอน ระบบ central lock auto รอบคันมาพร้อมกับกระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน นะเบาะหนังตัวนี้ดูแลถือว่าง่ายมากสามารถพับเบาะได้เหมือนครอสนะคะ แต่ตัวนี้ได้เป็นน้ำมันล้วนที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ Toyota C-HR 1.8 ตัว Mid นะคะ ปี 2018 459,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาดูครอสอีกหนึ่งคันเป็นคันสุดท้ายเลย นี่เลยนะคะ คุณลูกค้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart ปี 2021 นะคะ 499,000 บาท นะสำหรับคันนี้นะ ทะเบียนนี้เลย 6748 นะคะ ไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้แน่นอนเป็นแบบของโตต้าโดยตรงเลยยางปี 2022 นะสำหรับตัวนี้นะ ได้ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานแม็กขอบ 17 มาให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ภายในเหมือนกันทุกอย่าง ภายในเหมือนกันทุกอย่างนะคะสำหรับตัวนี้ชุดไฟท้ายแบบนี้แบบ LED มาให้ นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นส่วนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะครอสตัวนี้ 499,000 บาท นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันกันบ้าง มาดูอีกหนึ่งคัน กันบ้างนะคะสองคันนี้เลยที่พิงจะรีวิวแล้วก็แนะนำให้ดูนะคะสองคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota C-HR 1.8 ตัว Mid ปี 2018 นะคะ 459,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์สวยมาก ผ่อน 8,000 นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว 1.8 ตัว Entry มาให้ขอโทษนะคะ 1.8 ตัว Entry ปี 2018 459,000 459,000 บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็น สีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย นะสำหรับตัวนี้นะ โครงสร้างตัวรถของเขาเดิมแน่นอน นะคะ ทะเบียนถือว่าสวยมาก 2559 นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยมากรถสวยดูดีมากๆนะคะ มาดูอีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ โตต้า C-HR 1.8 Mid ปี 2018 489,000 บาท ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้น้ำมันล้วน ตัวรองท็อปน้ำมันล้วนมาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปเขาจะได้ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ นะคะ ระบบ central lock ออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction เลขไมล์อยู่ที่ 130,000กิโล หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ option จัดให้เต็มๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็น สีเดียวกับตัวรถมาให้เลย นะคะ ภายในพื้นที่กว้างขวางให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันตัวนี้เขาได้ตัวรองท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 130,000กิโลผ่อน 8,000 ต้นๆนะคะ แต่ลูกค้าได้ตัวรองท็อปไป นะคะสำหรับคันนี้เพราะว่าตัวนี้เขาได้ชุดแต่งอะไรต่างๆ ถือว่าดีมากๆ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ มีไฟส่องสินค้าทุกอย่างมีมาให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ ไฟทับทิมสีแดงมุก ทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์ติดฟิล์มรอบคัน ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้า มือจับเขาได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้ด้วยนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับใครที่สนใจนะคะรถเข้าใหม่ของตัวในส่วนของตัว SUV นะพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ภาษีพรบหรือต่อให้ฟรีแน่นอนตัวรถให้ 274 รายการให้ด้วยนะคะ ได้เป็น Toyota C-HR 1.8 ตัว Mid ปี 2000 ปี 2020 ปี 2018 นะคะ 489,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ พิงย้ำอีกทีเลยนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ Toyota C-HR นะคะ 1.8 ตัวมิดหรือ 1.8 MT ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 459,000 บาท สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะ ต่างจังหวัดออกได้เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพ และรายได้ที่ชัด <coughs> และรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ 46 ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ